ในคลิปนี้นะคะ เราจะมาคุยกันถึงเครื่องสำอางในกลุ่ม Anti-Aging ค่ะ ก่อนอื่นอยากให้พี่ต๊อดเล่าให้ฟังค่ะว่า Market Trend ของ Anti-Aging ในปัจจุบันเป็นยังไงบ้าง
ได้เลยค่ะคุณพันธ์ตอนนี้นะคะพูดได้เลยว่าประเทศไทยเรานะคะก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างเต็มรูปแบบ นอกเหนือจากนั้นนะคะเราจะไม่ให้แค่เฉพาะผู้สูงอายุที่หันมาดูแลตัวเองแม้แต่คนอายุน้อยๆนะคะก็เริ่มหันมาที่จะใส่ใจเรื่องของการดูแลผิวเนี่ยมากขึ้นนะเราจะเห็นได้ว่าผลิตภัณฑ์ต่างๆที่ออกมานะคะเริ่มจะมี target ในกลุ่มที่สำหรับคนอายุน้อยๆแล้วก็ไม่ใช่แค่เฉพาะผู้หญิงมีทั้งผู้ชายแล้วก็หลากหลายเพศหลากหลายรูปแบบเลยทีเดียวค่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าการที่การเกิด aging process เนี่ยเกิดขึ้นยังไงบ้างคะคุณพันธ์
Aging process นะคะ ไม่ใช่แค่อายุนะคะที่มากขึ้นทำให้เกิด aging process ได้ เวลาเราออกไปข้างนอกนะคะ เจอแสงแดด เจอรังสี UV นะคะ หรือเจอมลพิษต่างๆ ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ผิวเราเกิดการ aging ได้ค่ะ
ค่ะทีนี้ถามต่ออีกนิดนึงค่ะว่าในส่วนของ Dow เนี่ยเรามี solution อะไรบ้างคะที่จะช่วยในเรื่องของ anti aging
ของทาง Dow นะคะ เรามี silicone elastomer ค่ะ ทั้งในรูปแบบที่เป็น powder แล้วก็แบบที่เป็นเจลนะคะ ซึ่ง silicone elastomer powder หรือ silicone elastomer gel เนี่ย ก็จะทำหน้าที่ไปเติมเต็มร่องริ้วรอยบนผิวเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นบนหน้าบนผิวกายหรือว่าบนริมฝีปากเราค่ะ
เดี๋ยวเรามาลองดูนะคะพี่ขอทดลองดูนิดนึงก็คือสมมติ
ได้เลยค่ะ
Silicone Elastomer Powder นะคะเรามาแตะลงบนผิวใช่ไหมคะดูซิว่าอย่างข้อนิ้วเนี่ยนะคะดูซิว่ามันจะช่วยให้ริ้วรอยมันลบเลือนไปไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
จะเห็นได้เลย
พอพี่ต๊อด ทาลงไปจะเห็นว่าริ้วรอยบนนิ้วดูตื้นขึ้นใช่ไหมคะเพราะว่าซิลิโคน
อืม ใช่ค่ะ
elastomer เนี่ยเขาเข้าไปเติมเต็มร่องริ้วรอยต่างๆได้
เอ๊ะแล้วอย่างนี้เนี่ยมันจะตกค้างอยู่บนผิวไหมคะ
ส่วนของซิลิโคน elastomer เนี่ยหลังจากที่เราล้างหน้านะคะ ด้วยโฟมล้างหน้าหรือสบู่ล้างหน้าแล้วเนี่ยเขาก็จะถูกชะล้างออกไปค่ะ ไม่ได้ตกค้างอยู่บนผิวเราค่ะ
ดีเลยค่ะเพราะว่าเราจะได้เห็นผลเรื่องของการลบเลือนริ้วรอยเนี่ยหรือให้ริ้วรอยตื้นขึ้นเนี่ยได้อย่างทันทีนะคะไม่ต้องรอให้
ใช่แล้ว
active ingredient เนี่ยรอให้เวลาทำงาน
ใช่ค่ะ
นะคะ
เพราะว่าโดยทั่วไปนะคะ ผลิตภัณฑ์ Anti Aging เนี่ย ตัว Active เนี่ยจะใช้เวลาทำงานประมาณ 14 วันถึง 1 เดือนนะคะ
อืม
ก็เลยทำให้ผู้บริโภคจะต้องรอนิดนึง
อืม
นะคะ
แล้วข้อดีคือนุ่มสบายผิวมาก
ค่ะ
นะคะในกลุ่มพวกนี้คิดว่าพอทาแล้วเนี่ยถ้าลงไปในผลิตภัณฑ์ดูพวก anti aging เนี่ยผู้บริโภคจะต้องชอบแน่นอน
ค่ะ
ค่ะ
ทีนี้นอกจากกลุ่มของ elastomer นะคะ ที่ทำหน้าที่เติมเต็มร่องริ้วรอยแล้วเนี่ย ทาง Dow เองเราก็มีอีกเทคโนโลยีหนึ่งนะคะ ที่เราเรียกว่า Film Former ตัว Film Former เนี่ยจะไปเพิ่มความรู้สึกกระชับให้กับผิวนะคะ ก็จะทำให้ผู้บริโภคนอกจากจะ ใบหน้าหรือผิวเนี่ยดูมีริ้วรอยลดลงแล้วก็รู้สึกผิวกระชับได้ด้วยทีนี้อยากให้พี่ต๊อดแนะนำเพิ่มเติมค่ะในส่วนของรูปแบบของผลิตภัณฑ์ anti aging ที่มีอยู่ในตลาดในปัจจุบันค่ะ
ได้เลยค่ะ ผลิตภัณฑ์ anti aging ในปัจจุบันเนี่ยนะคะแทบจะเข้าไปแทรกตัวอยู่ในทุกผลิตภัณฑ์เลยนะคะอย่างเช่นผลิตภัณฑ์กันแดดนะเดี๋ยวนี้ก็คือถ้าต้องมาควบคู่กันว่านอกจากกันแดดแล้วยังต้องช่วยเรื่องของการปกป้องผิวให้แลดูอ่อนเยาว์นะคะอยู่ตลอดด้วย
ค่ะ
นะคะอย่างเช่นในกลุ่มพวกนี้ หรือแม้แต่เป็นพวกโลชั่น
ค่ะ อา
นะคะโลชั่นเซรั่มต่างๆนะคะเป็น milky ทาก่อนแต่งหน้านะคะหรือว่าตอนช่วงเช้าหรือก่อนนอนนะคะทำให้ผิวกระชับนะคะดูอ่อนเยาว์ก็นอกเหนือจากนั้นนะคะก็จะมีในกลุ่มที่เป็น
ค่ะ อา ค่ะ
ตัวนี้คือเป็น foundation พวก Color Cosmetic นะคะ
อืม ใช่เลยค่ะอันเนี้ยน่าสนใจมากกำลังจะถามพี่ต๊อดเลยว่าในกลุ่มผลิตภัณฑ์พวก Color เราสามารถรวม Aging เข้า Anti Aging ด้วยเข้าไปด้วยได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ เพราะว่าเวลาเราแต่งหน้าเนี่ยเราก็อยากที่จะให้ผิวเราเนี่ยดูเวลามีริ้วรอยอย่างเช่นพวกรอยสิวหรือแม้แต่รอยที่เป็นร่องรอยบนผิวนะคะรอยตีนกาต่างๆก็คือเราสามารถที่จะใช้แล้วก็
ค่ะ
ทำให้ริ้วรอยเนี่ยดูตื้นขึ้น
อา ถ้าต้องการได้ข้อมูลเพิ่มเติมจะทำยังไงดีคะพี่ต๊อด
ได้เลยค่ะน้องพันธุ์สามารถคลิกเข้าไปที่ Dow PersonalCare Virtual Experience Center แล้วค้นหาคำว่า Anti-Aging แล้วก็เราจะได้พบกับข้อมูลต่างๆมากมายรวมทั้งผลิตภัณฑ์แล้วก็โซลูชันจากทาง Dow ค่ะ สำหรับหัวข้อถัดไปเราจะคุยเรื่องอะไรกันต่อคะ
หัวข้อถัดไปต้องติดตามในคลิปถัดไปค่ะ